ทาดำเปิดตัว Grevillea เหลืองเลื้อยซึ่งต้นใหญ่มากดูสิ สวยมาก วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแห่งความวุ่นวายที่แสนสนุกของผมในการจัดสวนขบวนรถที่เห็นอยู่นี้คือ Grevillea ล้วนๆเลยเราจะเข้ามาลงในโซนนี้ครับคราวที่แล้วเนี่ยเราคงจะได้ดูคลิปที่ลงต้นไม้ใหญ่ไปแล้วตอนนี้เราได้ Grevillea มาเติมเต็มเต็มไปหมดเลยสองคันแล้วจริงๆมีคันใหญ่อีกหนึ่งคันอยู่หน้าบ้านนู่นโอ้ เราจะใช้วิธีการเอาเข้าลงมาวางเพื่อที่เราจะได้จำแต่ละต้นได้เพราะว่าปริมาณวันนี้เยอะมากแล้วคงต้องลุยกันจนถึงค่ำเลยล่ะตอนนี้เรามีสองแหล่งที่ไปเอาต้นไม้มานะครับคือทีมของสุรศักดิ์พันไม้เนี่ยจะไปรับมาแล้วก็ช่วยลงซึ่งคันนี้เนี่ยก็คือคันที่ผมเคยพาหลายๆคนไปเนาะที่สวนกลางนาตรงสุพรรณนะครับของหญิงซึ่งจองไว้แล้วก็ล้อมเอาไว้คันที่เห็นคันนั้นกับคันใหญ่นั่นน่ะเป็นของสุรศักดิ์พันไม้จริงๆผมจองไว้ไม่กี่ต้นน่ะแต่มีแบบว่าแถมมาอีกเต็มไปหมดเลย นี่สองคนนี้เนี่ยเป็นร้านประจำที่เราซื้อ Grevillea เขาเลยสุรศักดิ์พันไม้คลองสิบห้าแล้วก็จริงๆก็คือซื้อเสร็จปลูกทั่วไทยไหม
ทั่วไทยครับ
ทั่วไทยจัดอะไรมาให้พี่บ้างเนี่ย
มี golden oak
Golden Oak อยู่คันนี้ Lime Spider อยู่นี่ด้วย
ทางนู้นจะเป็นพวกชมพูพาสเทล สีทอง สีทองคือ honey gem
มาแบบตั้งตัวไม่ติดไม่รู้จะลงตรงไหนเลยเนี่ยถ้าดำเปิดตัว Grevillea เหลืองเลื้อยซึ่งต้นใหญ่มากดูสิต้นนี้ฟอร์มแบบนี้นี่คือเด็ดสุดมาอยู่ด้วยกันนะ หลังจากนี้คงจะไม่ได้มีโอกาสไปตัดยอดให้นะ อ๋อตอนนั้นเหลืองพิน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบเพาะเมล็ด
แต่พอเมล็ดใช่
ใช่ใบเขาจะถี่
แล้วเดี๋ยวพี่จะปลูกให้เขาแบบไหลกับดินลงมาสวยๆทางด้านนู้นทำไมอ่ะขี้เกียจปลูกไว้เหรอ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้น้องมาอยู่อากาศดีๆ มาอยู่บ้านสวย
อยากให้น้องอยู่อากาศดีๆยังไงนะหนิงยังไงนะ
ๆ เขาถามว่าน้องใช่ต้นทุเรียนไหมบอกไม่ใช่พี่ มันคือ golden oak
Golden Oak มันจะมีดอกสีขาว
ใช่ ใช่สีขาวตามปลายยอด น้องจะออกดอกคืออากาศที่หนาวๆพี่ดุก
เพราะฉะนั้นเราจะมาลุ้นนะว่าอยู่ที่เขาใหญ่เขาจะให้ดอกไหมเนาะ เหมือนเคลื่อนขบวนพระป่านะถอยไปก็ตัดไปเอาสิ <laughs> สวยมาก เราจะแต่งกิ่งย่อยๆเพื่อให้เขาโชว์เส้นสายทีนี้ถ้าตั้งขึ้นไปแต่งไม่ได้แล้วก็เลยต้องช่วยกันตั้งแต่ตอนนี้แหละ โอเคตอนนี้เราวางฟอร์มต้นใหญ่แล้วนะก่อนเข้าบ้านเนี่ยมันก็รับกับตัว cottage แล้วก็ตัว background ด้านหลังด้วยประมาณนี้เลย ตอนนี้กำลังจะเอา พี ที Oil แล้วก็ Golden แล้วก็ต้นสูงๆเนี่ยมาลงโซนนี้เพราะว่าเราอยากจะบังบางส่วนที่เราไม่อยากโดนแดดก็เดี๋ยวต้องมากะ Golden Oak ต้นนี้สวยมาก มีคนหอบมาเนี่ยสี่ สุดยอด ไป ไป
ตัดไม้ก่อน
ก่อนที่จะยกอยากให้ทุกคนเห็นว่าใต้ใบเนี่ยมันเป็นสีทองนี่คือที่มาของชื่อเขาสวยมากต้นนี้พร้อมยกปุ๊บ ดูฟอร์มเขาซะก่อน บางคนเนี่ยก็จะชอบไปใช้ใช้ Silver Oak ลองเปลี่ยนมาลองใช้ Golden Oak บ้าง หรือว่าต้นนี้มันขวางวิวไปหน่อยเลยต้องย้ายที่ แต่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยเพราะว่าต้องล้อมกันแบบตุ้มใหญ่เพื่อไม่ให้เขาเนี่ย สลดนั่นเอง ต้นนี้คือ Orange Marmalade ครับซึ่งฟูแล้วก็กลมสวยมากเลย ตั้งแต่เช้าตอนนี้ห้าโมงแล้วน่าจะทันละอีกอึดใจหนึ่ง